ซวบซวบ น่ากินหลายหลาย มีทั้งปลาหมึก มีทั้งข้าวโพด มีทั้งผักชีใบเลื่อย อร่อยอร่อย ร้านนี้ยำ ยำแล้วก็มีน้ำ น้ำปลา น้ำตาล พริก เขาจะถามหวานมากหรือหวานน้อย แม่บอกว่าซื้อยำนี่เท่ากับเงินรายวันเลย ซื้อยำนี่ ซื้อครึ่งหนึ่ง เกือบจะหมดละ มีตังค์เหลือไม่เท่าไหร่เอง เพราะว่าหน้าปลาหมึก ปลาหมึกมันแพง หรือปลาหมึกมันถูกก็บ่ฮู้ อยากกินอะไรก็ซวบซวบกินเลย นี่เป็นเด็กน้อยนี่ นี่ยังไม่โตนะนี่ ถ้าโตนี่กินยิ่งกว่านี้อีก